ชาวราศีพฤษภนะฮะกับการที่ดาวย้ายถึงสี่ดวงในช่วงสัปดาห์นี้นะครับคือตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับแล้วก็โดยรวมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งมันตรงกับล็อกดาวน์พอดีถูกไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคดวงชะตาหลังล็อกดาวน์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรื่องแรกครับเรื่องของการงานนะฮะพื้นดวงใครที่ว่างงานหรือตกงานอยู่นะครับมันมีดวงจะเรียกว่า คนช่วยเหลือนะครับบางทีอาจจะไม่ได้ตัวเราไปสมัครงานแล้วก็ได้ง่ายๆอย่างเดียวมันจะเป็นของคนที่เขาชี้เป้าว่าที่นี่ไปสมัครที่นี่สิหรือว่ามีผู้ใหญ่ที่เราเคยทำงานร่วมด้วยหรือว่าเป็นคนรู้จักที่เราเคยทำงานร่วมด้วยนะครับเขาอาจจะชวนเราไปทำหรือว่าเอางานมาให้ทำอะไรประมาณแบบนี้นะฮะส่วนคนที่ทำงานนะครับในช่วงนี้มุมดาวเรียกว่ามีภารกิจหน้าที่การงานที่เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำนะฮะมันก็จะมีงานที่เข้ามานะบางคนบอกว่าเออช่วงล็อกดาวน์นะครับมันไม่ค่อยมีงานได้หรอกนะครับหลายคนเขาก็บ่นๆอย่างนี้นะฮะแต่ผมมองว่าคนราศีพฤษภจะมีหน้าที่การงานที่เข้ามาเผลอๆอาจจะต้องเบรกงานบางอย่างก่อนเพื่อที่จะไปทำงานบางตัวเพิ่มเข้ามาประมาณแบบนี้นะฮะหรือว่างานเก่าๆที่เราเคยแบบเคยทำมาก่อนนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำมานานแล้วมันก็มีดวงของการเข้าและกลับไปทำอีกรอบนึงหรือว่ากลับไปย้อนอดีต ทำอาชีพที่ไม่เคยหรือว่าที่แบบ เลิกมาแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะหรือว่าเคยทำอาชีพอะไรเก่าๆมาก่อนประมาณนี้นะแสดงว่าคนราศีพฤษภนะครับยังมีเขาเรียกโอกาสรอดพ้นวิกฤตที่เราเผชิญอยู่นะครับในมุมต่างๆที่จะเป็นตัวช่วยให้กับเราได้ทั้งเป็นคนที่เคยทำงานร่วมด้วยเขาก็อาจจะช่วยเหลือและ สิ่งที่เราทำงานอยู่ปัจจุบันอาจจะมีงานปัญหาอะไรก็ตามที่เขาหรือหัวหน้า โยนงานบางอย่างให้เราทำนะฮะแล้วประการต่อมาครับพื้นดวงตอนนี้คือคนราศีพฤษภดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์นะครับพระศุกร์มันเป็นดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ หนึ่งของสวยๆงามๆสองงานที่เกี่ยวข้องการติดต่อคนสามงานที่เกี่ยวพันกับการใช้โดยทั่วไปนะครับจริงๆก็บอกใช้สมองมากกว่าร่างกายแต่ไม่ฮะผมว่าคนราศีพฤษภนะครับตอนนี้ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวแห่งเทพแห่งสงครามสงครามมันอยู่คู่กับดาวพระศุกร์ช่วงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเหนื่อยเยอะขึ้นเลยนะฮะร่างกายกลับใช้มากกว่าเดิมนะครับใช้ร่างกายมากกว่าเดิมบางคนอาจจะต้องเดินทางบ่อยขึ้นพบปะผู้คนนะครับในรูปแบบต่างๆบ่อยขึ้นนะฮะรูปแบบต่างๆคือมันอาจจะไม่ได้ออกไปพบปะผู้คนนะครับเพราะช่วงนี้อาจจะเจอกันยากหรือว่าอาจจะเหมือนกับนัดหมายกันยากขึ้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นเจอทางโซเชียลนะครับเหมือนกับเจอทิปนัดทิปนะฮะคือเจอกันในรูปแบบของเหมือนวิดีโอคอลทั้งหลายแหล่ประมาณนี้ครับเพิ่มมากขึ้นนะฮะการเงินเลยครับเป็นอย่างไรบ้างครับพื้นดวงการเงินนะครับ เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่มีดวงนะมีเงินพิเศษพิเศษเข้ามานะครับมันเป็นพิเศษในรูปแบบไหนได้บ้างมันก็ปกติเราอาจจะไม่ได้เงินในรูปแบบแบบนี้แต่อยู่ดีมันก็ได้แล้วก็อาจจะได้ไม่มากนักแต่ว่ามันก็พอที่จะหมุนหรือพอที่จะประทังเป็นจังหวะจังหวะเป็นช่วงๆในช่วงนี้ผ่านไปได้นั่นเองนะครับคนราศีพฤษภนะครับจุดเด่นอย่างคือเรื่องของปากเรื่องการพูดคุยดังนั้นมันเป็นจังหวะของการที่พูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองนะครับในช่วงนี้ โอกาสที่สำเร็จมีนะบางท่านนะครับดาวพฤหัสตอนนี้ยังเด่นอยู่นะครับพฤหัสมันคือผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือแสดงว่าอาจจะเป็นคนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อนนะครับเข้ามาช่วยเหลือนะครับจัดการให้มันดีขึ้นแต่ว่าดาวประจำตัวในช่วงนี้นะครับอยู่เขาเรียกอยู่ในเรือนภพที่เกี่ยวพันกับถูกตีกรอบนะครับบางทีมันจะเป็นกรอบของที่ทำงานก็ได้คือช่วงนี้คลุกอยู่กับงานคลุกอยู่กับบ้านคลุกคือไม่ได้เดินทางเท่าไหร่นักนะครับในช่วงนี้นั่นแสดงว่าคนที่ทำงานทั่วทั่วไปปกติที่เคยแบบเดินทางกระจุกกระจิกอยู่ตลอดเวลาแน่นอนว่าถูกจำกัดของล็อกดาวน์ด้วยแล้วก็ดวงชะตามันก็จำกัดอีกอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับแสดงว่าบางที่ที่คุณอาจจะ ต้องไปหรือว่ามันไม่มีซีเรียสเรื่องของการถูกล็อกดาวน์แต่ว่าดันถูกบล็อกไว้อ่าให้ไม่ได้ไปด้วยนะฮะฉะนั้นแสดงว่ามันจำกัดเส้นทางนะครับสถานที่ถูกจำกัดเอาไว้หลายจุดเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าคนราศีพฤษภต้องทำใจอย่างว่าช่วงนี้เสมือนประหนึ่งนะครับติดเกาะอืมเหมือนกับติดเกาะแสดงว่าดวงติดเกาะคุณจะทำอะไรอยู่ในเกาะคุณจะทำอะไรอยู่ในพื้นที่แคบๆอยู่ในพื้นที่ที่เราพักอาศัยได้เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะไปไหนหรือว่าคิดทำอะไรหรือว่าจะเดินทางไปไกลๆได้สักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของล็อกดาวน์นะแต่พื้นดวงมันเป็นแบบนั้นก็แสดงว่ามันอาจจะมีการนัดหมายแล้วก็โดนเลื่อนนัดถ้ามี การที่จะตกลงนะครับทำอะไรร่วมกันมันก็อาจจะโดนเลื่อนไปก่อนนะครับหรือบางทีอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับวิธีการทำงานตารางการทำงานแล้วก็ เวลาการทำงานในทั้งหลายแหล่นะครับแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่คนราศีพฤษภแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใช้ระยะเวลาในการแก้ปัญหานะครับจริงๆก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับกรกฎาคมบวกไปหนึ่งเดือนมันจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในรูปแบบต่างๆเหนื่อยมากขึ้นนะครับใช้สมองมากขึ้นใช้ร่างกายเพิ่มมากขึ้นเงินทองยังพอมีหมุนนะฮะมันอาจจะดุเขาเรียกว่าลดลงบางส่วนใครที่ค้าขายอาจจะถูกลดนะครับเรื่องของเงินรับน้อยลงนะเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ใครที่ทำงานบริษัทนะครับก็อาจจะโดนบล็อกหรือว่าโดนตัดทอนบางส่วนนะครับในเรื่องของเงินเดือนออกไปคนที่ทำงานแบบที่เป็น เขาเรียกว่าธุรกิจเนาะหรืองานส่วนตัวนะครับก็จะได้รับนะครับในช่วงนี้ก็เรียกว่าหรือคุณจะทำงานฟรีแลนซ์นะครับในช่วงนี้ก็อาจจะอืดๆหรือว่าเหนื่อยในการหาเงินสัก ก้อนหนึ่งนะครับมันยากขึ้นเยอะเลย นี่คือขอเรียนตรงๆนะฮะว่าโอเคนะงานนะครับมันอุปสรรคแน่แล้วก็เงินมันอาจจะลดน้อยถอยลงนะครับไปส่วนหนึ่งบ้างแต่ก็ต้องบอกว่าพูดตรงๆว่ามันเป็นแบบนี้คงไม่ได้บอกว่าคุณจะรวยคุณจะเฮงแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับไม่อยากอวยเอาตรงๆแล้วที่สำคัญคือมันมีดวงคนช่วยเหลือหรือว่า ดวงของการแก้ปัญหานะต่างๆนานาแสดงว่า สิ่งที่คุณเผชิญอยู่เนี่ยโอกาสจังหวะหรือคนช่วยหรือว่าวิธีจัดการอะไรก็ตามนะครับมันมีวิธีตลอดในทุกๆปัญหาที่คุณเผชิญอยู่แสดงว่ามันฆ่าไม่ตายนะครับราศีพฤษภล็อกดาวน์คราวนี้ฆ่าไม่ตายนะครับเดี๋ยวมันจะมีวิธีที่ทำให้คุณฟื้นหรือว่ามีวิธีทำให้คุณอยู่รอดได้นะครับก็กระลุกกระลิกไปได้จนสุดท้ายมันก็พ้นล็อกดาวน์แล้วมันก็จะเริ่มฟื้นขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคนะฮะวันนี้ลาไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ